ที่ควรรู้เทคนิคพื้นฐานการ draft ตัวตำแหน่งไหนควรเปิดก่อนเปิดหลัง เทคนิคดีๆไว้ใช้เก็บ rank ติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง โดยเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ และต้องย้ำเหมือนเดิมว่ามันเป็นเพียงแค่พื้นฐานเท่านั้นนะครับ โดยเชื่อว่าหลายคนกำลังสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยตำแหน่งไหนควรเปิดก่อนเปิดหลัง เหตุผลของการเปิดก่อนหรือเปิดหลังเนี่ยมันคืออะไร คลิปนี้ผมมีคำตอบนะครับ โดยก็อย่างที่ทุกคนรู้ใช่ไหมนะครับว่าฮีโร่ในเกม ROV มีฮีโร่ประเภทต้นเกมกลางเกมและก็ late game ซึ่งการ draft ตัวก็ถือเป็นเครื่องชี้วัดว่าทีมไหนน่ะจะได้เปรียบในช่วงต้นเกมหรือ late game กระแสของเกมจะออกมาในทิศทางไหน ทีมไหนมีโอกาสแพ้หรือชนะมากกว่ากันก็ว่ากันที่การ draft ตัวเลยนะครับ และตำแหน่งไหนล่ะควรเปิดก่อน ซึ่งใน EP นี้ผมจะพูดถึงฝั่งที่ได้ first pick นะครับ โดยถ้าหากได้ first pick โดยถ้าหากมีตัว meta หลุดแบนผมก็แนะนำว่าหยิบมาได้เลย แต่ถ้าหากว่าไม่หลุดผมก็แนะนำให้เปิดไปที่ตำแหน่งของ mage ก็เนื่องด้วยจากตำแหน่งของ mage หากหยิบ first มาก่อนและโดนทีมตรงข้ามหยิบ mage มาแก้ ถึงตัวจะแพ้ทางในเลน แต่เราก็ยังสามารถหยิบ roam มาคอยช่วยประคองเกมไว้ได้เพราะให้ mage เนี่ยไม่เล่นยากจนเกินไป ดังนั้นเนี่ยก็สามารถเปิด mage first pick ได้เลยไม่ผิดนะครับ ส่วน pick 2และ 3 ผมก็แนะนำให้เปิดโรมมิ่งกับ carry ไปเลยนะครับเช่นหาก mage แล้วหยิบ first pick เป็นลีลาน่ามา pick 2และ3เนี่ยเราอาจจะหยิบเป็นกบกับไวโอเลตมาก็ได้นะครับจะเป็น comp poke แต่ถ้าหากจะ advance ไปกว่านั้น pick 2เนี่ยเราก็จะหยิบฮีโร่มา flex ซึ่งถ้าหลายคนสงสัยว่าการ flex ฮีโร่เนี่ยมันคืออะไร การ flex ฮีโร่เนี่ยก็คือการเลือกฮีโร่ที่มันค่อนข้างยืดหยุ่นสามารถไปได้หลายตำแหน่ง ยกตัวอย่างเช่นเวเลสเล่นได้ถึง 4 ตำแหน่งไปได้ทั้ง off ป่า roam และกลาง ซึ่งถ้าหากเราหยิบเวเลสมาใน pick ที่2เนี่ยศัตรูก็จะไม่รู้เลยนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยเวเลสจะไปไหนทำให้ถ้าศัตรูเนี่ยเลือก draft ตัวผิดคิดว่าเวเลสไป offlane และ draft ฟอร์เรนมาแก้เราก็แค่โยกเวเลสไปเล่นตำแหน่งอื่น เช่นโยกเวเลสไปเล่นเลนกลางเอาตูเลนมาเข้าป่าและเลือกเรียวมะมาเล่น offlane แค่นี้ก็เป็นการปิดผนึกฟอร์เรนติโนแพ้ทางทั้งป่าและ off เท่ากับฟอร์เรนจะเล่นไม่ได้นะครับซึ่งการ flex ฮีโร่มันค่อนข้าง advance ผมจะต่อให้ใน EP ถัดไปนะครับส่วน pick ที่ 4 และ 5 ก็แนะนำว่าให้เป็น off และ jungle นะครับโดยจะเป็นการ draft 2 pick สุดท้ายเพื่อแก้ทางฮีโร่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับสรุปง่ายๆก็คือหากได้ first ตำแหน่งที่ควรเปิดเป็นตำแหน่งแรกก็คือ mage ส่วน pick ที่ 2 และ 3 ก็ให้หยิบเป็น roaming และ carry มา 4 และ 5 ให้เลือกเป็น offlane และ jungle นะครับรู้หรือไม่สาเหตุที่เราไม่ควรจะเปิด support ไปตำแหน่งแรกเพราะเนื่องจากหาก mage แพ้ทางเราก็แค่หยิบ support ไปคอยช่วยประคอง หรือหาก carry แพ้ทางเราก็แค่เอา support กับ mage ไปคอยช่วยประคองเลนนะครับแค่นี้ carry ก็เล่นได้แล้ว แต่ถ้าหาก support แพ้ทางแล้วก็ไม่มีใครสามารถช่วย support ได้เลยนะครับเท่ากับเน่าไปเลยตานั้น ดังนั้น support ไม่ควรเปิด pick แรกนะครับฝากไว้ให้คิดนะครับพวกหนูๆที่ชอบเปิดแจ็ค first pick จุ๊บมั่วและนี่คือทั้งหมดของ ROV จึ๋งปั๋งฝากกดติดตามด้วยนะครับสาระดีๆมีอีกเพียบ